สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 21 กรกฎาคมแล้วนะคะ ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วเนาะ นักเรียนคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเลขโจทย์จำได้ใช่ไหมคะ และเราก็มีการบ้านกันอยู่ 2 ข้อ แล้ววันนี้คุณครูก็บอกว่าเราจะมาเรียนต่อกัน แต่คุณครูขออนุญาตยกยอดการเรียนเลขโจทย์เนี่ยไปเป็นวันศุกร์เลย เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเรามีวันหยุดติดกัน 3 วันเลยก็คือศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ แล้วก็จันทร์ ฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์เราจะไม่ได้เรียนคณิตนะคะ แต่ว่าคุณครูเนี่ยจะมีเลขโจทย์ให้นักเรียนไปทำ3วันเลย แต่ไม่เยอะค่ะ รับรองว่าไม่เยอะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะละเอียด ก็เลยอยากให้นักเรียนเนี่ยมีเวลาได้อยู่กับโจทย์มากขึ้น ฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนค่ะ เราจะมาทบทวนกันเพียงแค่ 2 หน้าก็คือหน้าที่ 30 แล้วก็หน้าที่ 31 ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะไปดูกันว่า เอ๊ะ ทบทวนแล้วทบทวนคืออะไร ทบทวนอย่างไร พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเราไปดูการทบทวนกันเลยค่ะ นักเรียนคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันนะคะ คำว่าทบทวนหมายความว่าอะไรเอ่ย หมายความว่าเราจะต้องเคยผ่านการทำแบบนี้มาแล้วนั่นเอง ฉะนั้นนะคะ การที่เราจะมาทบทวนใน 2 หน้าวันนี้เราจะทบทวนเพียงแค่หน้า 30 แล้วก็หน้า 31 นะคะ ใน 2 หน้านี้นักเรียนผ่านมาหมดแล้ว ถ้านักเรียนจำไม่ได้ว่าเราเคยเรียนมาตอนไหน ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปตั้งแต่หน้าที่ 1 เลยนะคะ นักเรียนจะเจอวิธีทำหลายๆ อย่างที่นักเรียนทำมาแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูการหาตัวประกอบ เขาให้หาตัวประกอบทุกจำนวน ย้ำว่าทุกจำนวนของจำนวนที่กำหนด แล้วเติมคำตอบลงในช่องว่าง คำว่าทุกจำนวนแสดงว่าจะต้องไม่ขาดไปแม้แต่1ตัว ซึ่งนักเรียนเคยหากันมาแล้วเรามาดูนะคะ โอเค คุณครูลองยกตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างเผื่อความเข้าใจนักเรียนจะแบบกลับมาเร็วขึ้นนะคะ อย่างเช่น 12 ตัวประกอบทุกจำนวนที่กำหนดให้ของ 12 คืออะไรบ้าง แน่นอนต้องมี 12 และ 1 ถูกไหมลูก ฉะนั้นเนี่ยที่เราเคยเขียนกันเนี่ยก็คือ อ๋อ เอา1อะมาคูณกับ 12 ไง แล้วก็จะได้ 12 ถูกไหมลูก แล้วก็จะได้ 12 นะคะ เอ๊ะ 2 ไง 2 คูณกับ 6 ก็จะได้ 12 ถูกไหมคะ ต่อไป 3 ไง 3 คูณกับ 4 ก็จะได้ 12 ถูกไหมลูก ฉะนั้นเราก็มาดู เอ๊ะ มีอีกไหม 5 ไม่มีแล้ว 6 ก็นี่ไงคะ 6 กับ 2 7 ไม่มี 8 ไม่มี หมดแล้ว ฉะนั้น ตัวประกอบทุกจำนวนของ 12 คืออะไรบ้างคะลูก ตัวประกอบทุกจำนวนของ 12 ก็จะมี 1 2 3 4 6 และ 12 นักเรียนจำได้ไหมคะ 1 2 3 4 6 และ 12 ฉะนั้นเราก็จะเขียนแบบนี้นะคะ เขาให้หาตัวประกอบใช่ไหมคะ อันนี้คือวิธีการหา ซึ่งคุณครูเนี่ยได้ทบทวนวิธีการหาให้นักเรียนถูกไหมลูก ฉะนั้นเวลาตอบนะคะ ก็ตอบไปเลยค่ะ อ๋อ มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 ถูกไหมคะ เมื่อสักครู่มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 และอะไรคะลูก และ 12 จบแล้วค่ะ บางคนบอกครูขาตัวอย่างเขียนปากกาแดงสิคะ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ อย่าเอ็ด อย่าเอ็ด ได้ยินเร็วมาค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ทบทวน 1 2 3 4 6 และอะไรคะลูก และ 12 โอเค เป็นตัวอย่างนะคะ งั้นข้อนี้เป็นตัวอย่าง นักเรียนเข้าใจอยู่แล้วว่าตัวอย่างให้ใช้ปากกาสีแดง โอเคค่ะ และที่เหลือให้ใช้ปากกาสีน้ำเงิน นักเรียนหาได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในหน้าต่อไปจ้า สำหรับหน้าที่ 31 นะคะ นักเรียน เราก็จะมาดูต่อในข้อ 2 เลย เขาให้เราทำอะไรคะ ให้เราตอบคำถามต่อไปนี้นักเรียนดูนะคะ ให้ตอบคำถามก็ต้องตอบ โอเค ข้อที่ 1 เลยค่ะ จำนวนนับ อ่านโจทย์นะคะ จำนวนนับตั้งแต่ 1 ถึง 20 มีจำนวนเฉพาะอยู่ทั้งหมดกี่จำนวนและอะไรบ้าง แสดงว่าคำตอบข้อนี้ทำไมคะ เราจะต้องตอบกี่คำตอบคะ 2 คำตอบ คำตอบที่ 1 คือ กี่จำนวน คำตอบที่ 2 คืออะไรบ้างล่ะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 20 โอเคค่ะ งั้นนักเรียนลองดูซิว่า เอ๊ะ ตั้งแต่ 1 ถึง 20 เนี่ย มีอะไรบ้างเป็นจำนวนเฉพาะ 1 ใช่ไหมลูก ไม่ใช่ โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย 2 เก่งมากค่ะ 1 จำนวนแล้วนะ มีอะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้นักเรียนบอกว่ามีอะไรบ้างนะเราเขียนไว้ตรงนี้ก่อนมี 2 ค่ะครูขา มี 3 มี 5 มีอะไรอีกคะลูก มี 7 มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ 2 3 5 7 อะไรต่อ 11 แล้วก็ 13 15 ใช่ไหม ไม่ใช่ 16 ใช่ไหม ไม่ใช่ อะไรต่อคะ 17 18 ใช่ไหม ไม่ใช่ 19 ใช่ไหม ใช่ค่ะคุณครู สรุปแล้วเรามาดูค่ะกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัว เราก็ตอบว่าอะไรคะ มีกี่จำนวนคะ เราก็ต้องตอบว่า 8 จำนวน 8 จำนวน มีอะไรบ้าง เขียนลงไปเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะลูก นี่ค่ะ ที่เราเขียนลงไปเนี่ยค่ะ ก็มี 2 3 5 7 11 13 17 และ 19 โอเคไหมคะนักเรียน เป็นไงคะ โอเคไหมเอ่ย นักเรียนว่าหนูทำได้ไหมคะ หนูพอจะทำได้ไหมลูก ทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะเราผ่านมาแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย หน้านี้ก็เด็กๆเลย เพราะนักเรียนทำที่มันยากกว่านี้มาแล้วถูกไหมคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะทบทวนกันแค่2หน้าก่อนนะคะนักเรียน แล้วเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยเราจะมาจัดเต็มกันเลย เพราะเราจะมีวันหยุดติดกันถึง3วันเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำข้อ 3 ด้านล่างด้วยนะคะ การเลือกตัวประกอบเฉพาะของจำนวนที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง หมายความว่าเราไปดูค่ะคำตอบที่เขาให้เนี่ยมีตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะใดบ้างของ 20 เราก็เอาลงมาเขียนค่ะ ไม่ต้องเขียนทั้งหมดนะคะ เขียนเฉพาะที่เขาให้มาเท่านั้น หวังว่านักเรียนคงจะสนุกกับการทบทวนวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันศุกร์เราจะมาเจอเลขโจทย์กัน